ที่25ถึงวันที่20สิริฤิติมติเตโชชยาสิทธิมหิทิมหาปินาปริกนิตะปุญญาทิกาาละสัพพันตะรายานิวารณะ,าาระสัมมัสสะปะโควะโตอระหะโตสัมมะสัมพุทธะทวะเติงสัมมภารุปริกสัรขณานปา,าวีนะ สีตญาณุภาเวาชนานุภาเวนะอัตตุตะระสตมังคะลานุภาเวนะสัพพนิรังสีญาุภาเวนะเกิุมารานุภาเวนะทัสสะปารัมตานุภาเวนะทัสสะอุปปารัมตานุภาเวนะทัสสะปะระมัชฌาปารัมตานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆาานุภาเวนะเตชานุภาเวนะ ติทานุภาเวนะพรานุภาเวนะเยนะธรรมานุภาเวนะอตุราสีติสหัสสะธรรมะขันธานุภาเวนะอวะโปิตาระธรรมะนุภาเวนะอัตถาคิดกะมคคานุภาเวนะอัตถะสมาปัตติยานุภาเวนะชะละปิยานุภาเวนะจตุสัจจะญานุภาเวนะทัสสะภะละญานุภาเวนะสัพพัญุตตะญานุภาเวนะเมตตาเกิดเวนามุติตาเกขา มุภาเวนะสัพพาริตานุภาเวนะระตะนตะยะคสระนางุภาเวนะตุยังสัพพะโรคะโสกุปัฏฐวะทุกขโทมะนัสุปยาสาวินาสันตุัพพะภัตตายาวิทนาสตุสัพพสังกับปาตุยหังตัมิชันตุปิทายุตาตุยังโสตุสัพวัตตตะวัตสัชีเวนะสักมังคิโกโหตุสัพพะทาอาคาสักบั คาตะวะนะภูมิคังคามหาสัุทะอารักขะเทวตาสัพพะตุหิออนุรักขันตุเพราะว่าตุสัพพะมังคะลังรักกัรตุสัพพเทวตาสัพพะปิการนาเวนัสสัตาโสกิเพราะว่าตุเตเพราะว่าตุสัพพะมังคะลังรักการตุสัพเทวตา ต่อไปทำมาโนภาวินาสตถาสุขีพรวันจุติพระวันจุศพรมังกอลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพสังการนุภาวินาสตถาสุขีพรวันจุตินักขตยะคภูตานังปาปะหะนิวารณาปริตตานุภาวินะหตวะเตสังปะทเวนักขตยะคภูตานังปาปะหะนิวารณาปริตตานุภาวินะหตวะเตสังปะทเวนักขตยะคภูตานังปาปะหะนิวารณาปริตตานุภาวินะหตวะเตสังปะทเว บทที่สิบหกพระเถรรัตคัถาอตูตังนาว่าข้ามเงินญาณปัสตังสีอนาคตังบางคนไม่ควรข้ามเงินสิ่งที่ลงแล้วบางคนผ่้หวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงนะคะสีต่างประเทนันตังอัปปันจัคอนาคตังสิ่งใดลงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนรตไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอนนัตนไม่ถึงปัจจุบันนันจ์โยธรรมังปะทะปะะทอิปัสสิปะสังหิรังสังตุปังตัง บุคคลใดเห็นแจ้งทำแต่วันนั้นน,น,น,นนั้นให้ความแคลนทำรานนั้นได้คนนั้นควรจะเดิ่มทำงานให้ปลุกดวงเธอเชืว่าอิจฉาอาตัดฟังโกสัญญามารณัะสุเวไม่ทำความเจียนเสียเอาวันนี้แหละใครเขารู้ความตายในวันพรุ่งหน้าฮีโนสังฆากระเตนะมาหาเสยเมนะวัจนาเพราะว่าความเตียนตับวัจุไร้ที่มีสสยยาเล่ยนั้นก็ไม่มีแต่เราทั้งหลายเอวังวริหาริมาตอาเป็นอาหัวรักษา ยังไม่เกิดข้ามห้องวันกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีการยาตรีหนึ่งเจริญด้วยประการเชนนี้แหละบทที่17บจ็อภินหาปบรจักเวทนาปภาฐะชลาทิธรรมมังเหต์ชรังอนาตีตาเรามีความแป็นธรรมดาจะล่วงพนความขหันไปไม่ได้พยาทิธรรมมังเหต์ที่าเิอานาคีตาเรามีความเจกข้าเป็นธรรมดาจะล่วงพนความเจริญไปไม่ได้มัตรณะ ธรรมัมหิตระนังอาลาติงกเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงคนความตายแต่ละสเปหินเนติเอหิมะนาเปหินนานาภาววินาภาวเราจะลอาเว้นเป็นต่ากๆือว่าจะต้องได้สัตพ์าจากของดาของกระใจทั้สิ้นไป ศสสาสนา,ทาพระพิสานเราจะทํากรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นใารก็ต้อรู้ว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสิบไปเอวอ,อม,มถุกต้องนะครับปัจจเจ้าเวทขีดับธรรมเราต้องอดเวีนพิจารณาอย่ยา,นายงนี้ทุกวันทุกวันเถิดบทที่สิบแปดทุมวิหารภาวน,นาเมตตาใหญ่เอวอม สุดทางนี้กังสมียามพักว่าสาวตียังระติเชี่ยตั้วเนี่นาทับินดิกาศใอาเรนัยพักวโกพักว่าติพัวมันใจสิทธิ์พัโว่าตีพักว่าตีแตตีแต่ตีพักว่าตัวก็จะสรงพักว่าเอตัะน้องว่าจำเนตายพีิโ็เอเจโาอิมุติยาอาศัยตายยาวิตายยาพรมริกตายจันนิตายาวัตรปะตาเยอานิตาเยอคาิจิตายยสุสังนารดายอเอตาราะ มสังสาปัิังกาตว์มจชารสัต์สุขังสุปฏิสุขังปฏิภูสตินาปาปังสุตินังปัสสติมนุษานังโยโหติอมนุษานังโยโหติเทวสารักนธิธาสัทิวาติสังวาสตังวากรรมติสุขทอดทางจต่ักมาเทียะตีนขวานโวิปสีสักสีธะติอัมุน โซเฟนาเมตตาเจโตมุติกติขจีสาโซเฟนาเมตตาเจโตมุติกติขาิฮะกะเรหิโนติโซเะนาเมตตาเจโตมุติกติขติฮะเรหิโอติโซเฟนาเมตตาเจโตมุติกติขติฮะเรหิอติสาซเฟนาเมตตาเจโตมุติกันจะฮากะเรหิโอโนติโซเฟนาเมตตาเจโตมุติสัตตหะกะเรหิโอติโซเะนา เมตตาเจโตมุติภัสหะการิหิติซาพละนาเมตตาเจโตมุติตตะมิหิติจัหะการหิติโมติโซพระนาเมตตาเจโตมุติสัพเทสัตตาเวราภิญญาปชานิคาสุขีตะจันังปริหะตันตุสัพเทปนาเวราภิญญาปชานิคาสุขีตะจันังปริหะตันตุสัพเทตาเวราภิญญาปชานิคาสุขีตะจันังปริหะตันตุสัพเทปุกะราเวราภิญญาปชา มีคาสุคเอตยลนังปริยานตุสเทตอัตตาภวปริยาคำนาเวลาปรพยาระชาติาสุขิตะนนังพิทนตสเมีหิปัญจหากาเรหิตอนุิสพระนาเมตตาเจตมุติเกตปัสสะสัหากาเรหิตอนุติโสนาเมตตาเจตมุตินับถาอรเุที่โลอเวรได้ภิชาติคาสุขีเตัลังปริยานรุสเท सावेरा अभी अभसा नि मुख्य तरम परे रातु सफे आगे आवेरा अभी अभसा नि था सुखी तरम परे रु सफे अनायी आवुरा अभी अपशानिखा सुखिये तरम परे अंत सफे वाह अपसा था सुखिया तनम परे रात सफे अनुस्वेरा अभी अपशा नि था सुखी तरम परे रातु सभ्ये परिवेरा अभी अपसा नि था सुखिया เมหิสตตหการหิโอติโสพระนามมตตาจิตโตมเิะัเมฆัสหการหิจิสาพระนามแมตตาจิตโตมกิสัพเพบุรายาติสัยญาสตาเวราพิจพะชานิะสุะตาังปีรันตสุพิยปัชีิมายาติสายาสตาเวราพิประชานิคสุพียตานังปีรันโตสัพิยะปัชายาติสายาสตาเวราพิจพิชานิคสุพิยะตานังปีรันโตสัพเยทัพิายาติสายสตาเวราพิประชานิค

ya pesan ini kasih kia tanah beri anto sakti turat maya nusaya api ya pesan ini kasih kia tanah beri anto sakti kasih maya nusaya api ya pesan tanang kasih kia tanah beri anto sakti utaya nusaya tanah api ya pesan ini kasih kia tanah beri anto sakti kasih maya nusaya api ya pesan ini kasih kia tanah beri anto sakti hedi maya

วสาเวระเรียประชานค่ะสุภีตันงบรีนานุสัพเพปมัยยะนุสัยะปริสาระรียชานค่ะสุทีตนบรีนานุสัพปิยยอนุสัยะปริสาวระรียระชานค่ะสุีตันัารีนานุสเพริยะ

อายาเวลาที S <S ่อาภิชาติคะสุขีเนนาปฏิหารยุสัพเพิลคนมยาที่ใส่ยาอายาเวลาที่อาภิชาคะสุขีเนนปิหารยสัเพนเม่าที่ใส่ยาอายาวเวลาี่ิชคะสุีนาปิยสัพเพนมยาที่ใส่ยาอายาเวลาที่อาภิชาคะสุขีเนนาปิหารยุสัพเพิลคนเยาที่ใส่ยาอายาวเวลาที่อาภิชาคะสุขีเนนาปิหารยุสัพเพิลคนเมยาที่ใส่ยาอายาเวลาที่อาภิชาคะสุขีเนนาปิหารยุสัพเพิ

เทวะเวราเปี้ยประชาชนทาสุขียะกันนองบริยังตุสสเพตุระจุมายะที่สัยยะเทวะเวราเปี้ยประชาชนคาสุขียะกันนองบริยังตุสสเพตุระจุมายะที่สัยเทวะเวราเปี้ยประชาชนคาสุขียะกันนองบริยังตุสสเพตุระจุมายะที่สัยเทวะเวลาเปี้ยประชาชนคาสุขียะกันนองบริยังตุสสเพตุระจุมายะที่สัยเทวะเวราเปี้ยประชาชนคาสุขียะกันนีงบริยังตุสสเพตุระจุมายะที่สัยยะ เอวะเวราเปี้ยปันสุขีตัณนะเปรานสัพเพจระยานุสัยยาเวเวราเปยามีคาสุขีตัณปรตสั่ไงมีสยะราเามีคสุขียัณเปตสันี่ไสายะเวาเวราเปียปัาสุขียัะนปรีระตุสัพเพอุบรมายาจิตสายยะ Wera, pria pesani khasuki, etanang berehan, jusak pria pria kumaya kumaya kisanya, misa. Wera, pria pesani khasuki, etanang berehan, jusak pria pesani wajisanya, misa. Wera, pria pesani khasuki, etanang berehan, jusak pria kumaya kisanya, misa. Wera, pria pesani khasuki, etanang berehan, jusak pria kumaya kumaya kisanya, misa. Wera, pria pesani khasuki, etanang berehan, jusak pria kumaya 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 kisanya, misa. มนุสัยและมนุษาเวลาเพียอประชาธิปไตยตะลังบริหารจุสัพเพิย์ตะเรียนมนุสัยและมนุษาเวลาเพื่ประชาธิปไตยตะลังบริหารตุสัพเพิย์ตะเรียนมนุสายและมนุษยเวลาเพียประชาธิปไตยตะนังบริหารจุสัพเพิย์ตะเรียนมนุสัยและมนุษาเวลาเพียอประชาธิปไขยตะลังบริหารจุสัพเพิย์ตะเรียนมนุสายและมนุษย์เวลาเพื่อประชาริปไตย พี่อ่ะ

ยักชายมุทายสนิดกระนังปฏิหารตัวติอิเมหิทัสทหารกระเรหิจิสากระนังเมตตาเจดโณติศักดิ์เจสัมกระตานังปีระนางวัชเชตวาปีระนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเบนาปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเมนะวิเทสักดวัชเชตวาอะวิเหสายยะศักดิศักดิเวริโนโหตุมาเวริโนสุกีโนโหตุมา กุคโนสุคิตตาหตมาพุคิตตาติดเปนเหาตาสัพเพสตไม่ไดหติดไม่ตาทธรรมะเตยาตติดเเจโตสัพพะยาปาทะปะริุติานหิติุติจักติติมุติเมตาจเกโตมุติสาติเมตาเจโตมุติเม่ตาธรรมะทีหาตะวาวนาวิธิตา 2ีเทวตาอีโยชนะคาถาครับพรตาจะมีทางรตาจะมีเสือสกับพราจะมีโสตาตุศักดิ์พานิโอเอตาวตาจะอังเพริสัมภะป็นสัมปตังเพเพวานุหันตุสัพพสัมปจิสุเสียทานังทันตุสัทธายาสีลังอากทันตุสัพพะทาภาวนาทิพตะหตุคาชนกิเทวะ ที่สิบสัพเพิทาปาปตาก็จบสัพเพพิทปาปตาัจจานั้จะยังอรหันตานั้จะเตยนะรักฐานมันทำมิสักกสูสัพเพพิทาปาปตาจานั้นจะยังไม่ลอรหันตานั้นจะเตยเนะรักฐานันทำมิสัพสูสัพพิปาปตาัจจานั้จะยังอรหันตานั้จะเตยนะรักาันิสัพสู

ด้วยอนุภาพแห่งสัจจากอธิฐาอนุภาพแห่งความเิดและอนุสงฆ์แห่งการบูชาพระราชนตรายด้วยตสามศร์ประสงค์บารสุปปริกาะคัตถาวันนี้ขอความสุขสวัดู่จนเกินแต่ข้าพเจ้าไอ้คนจากทุกภ่ยฟังกวงข้าพเจ้าจะเรียนนักทางโลกและทางธรรมเราด้ยเรือเดิดทางกัตถวรโมทนาในการฉุดสยามตมาเราเหนว่านมานาหลเนพระข้าพเจ้าดาววัตถุมงคลกาปีการยศอย่างยวเสถอย่างย่อภวยตลดจนวัตถุมงคลทังปวงที่สามสิงนั้ให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่ง